ท่องตำนานไปกับอริชัยเรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปูส่สวงเทวดาเล่นดิน EP 476ตอนหลวงปู่เดินหนนกล่าวถึงหลวงปูส่สวงพระกินดิน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อ20กว่าปีก่อนเรื่องราวของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินยังไม่โด่งดังเป็นพรุเหมือนเช่นทุกวันนี้สมัยนั้นยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่ยอมรับท่านบ้างก็คิดว่าท่านไม่ปกติก็มีบางคนในสมัยนั้นไม่ได้เคารพศรัทธาหลวงปู่สวงพูดตามตรงเลยว่าบางคนเคยได้ยินชื่อหลวงปู่ก็เพียงแค่ผ่าน แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจมีอยู่วันหนึ่งมีสิทธิ์หลวงปู่เดินหนคนหนึ่งที่ชอบเสาะหาพระขลังอาจารย์ดีไปทั่วทิศเขาเข้ามากราบหลวงปู่เดินหนระหว่างที่นั่งคุยกับหลวงปู่เดินหนอยู่นั้นเขาได้สอบถามเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษในช่วงเวลานั้นเขาถามหลวงปู่ถึงหลวงตาจันที่โด่งดังมากในขณะนั้น ว่าเป็นพระอาจารย์ที่ขมังเวทถามว่าในอดีตกลับชาติได้มาเกิดจริงหรือไม่พอหลวงปู่เดินหนท่านได้ฟังคำถามเท่านั้นท่านถึงกับหัวเราะในลำคอแล้วตอบเรื่องหลวงตาจรรันว่าแม้จะไปหาก็เสียเวลาเปล่าถึงไหวไปก็เสียกำลังใจ ต่อไปจะรู้เอ็งพูดไปก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาแห่งความจริงคือโดยปกติแล้วหากมีใครมาถามเรื่องพระสงฆ์รูปใดๆก็ตามโดยมากแล้วหลวงปู่เดินหนมักที่จะไม่ตอบตรงๆในเรื่องเกี่ยวกับพระรูปนั้นๆหลวงปู่มักจะเลี่ยง นอกจากกรณีพระสงฆ์ที่ทำผิดร้ายแรงหลวงปู่จะพูดเป็นปริศนาหรือว่าคำผวนให้ไปตีความเอาเองและในอีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นพวกที่มีคดีหรือได้มีการเปิดโปงถึงความผิดบาปในสิ่งที่ไม่ดีคือถ้ามีคนถามแบบนี้แล้วหลวงปู่ถึงจะตอบว่าดีไม่ดีอย่างไร ซึ่งผลสุดท้ายแล้วหลวงตาจันผู้โด่งดังก็ต้องลาสิกขาอย่างที่รู้รู้กันในการต่อมาก็มีผู้ถามหลวงปู่เดินหนถึงพระเขมรว่าในเมืองไทยเนี่ยยังมีพระเขมรที่ปฏิบัติดีหรือเป็นพระอริยเจ้าแบบที่ไม่เล่นใสายดำของต่ำยังมีอยู่หรือไม่หลวงปู่เดินหนนตอบลูกศิษย์สั้นๆว่า ชื่อสวงอีกทั้งยังกล่าวเสริมอีกว่าพระรูปนี้กินดินให้ไปตามหาเอาเองอยู่ทางอีสานเมื่อสิทธิ์ได้ยินดังนั้นด้วยความที่อยากรู้ว่าพระรูปนั้นเป็นใครจึงไปสืบถามจนได้ความว่าน่าจะเป็นหลวงปู่สวงหรือว่าหลวงตาสวงอย่างแน่นอน เพราะว่าหลวงปูส่สวงรูปนี้เวลาท่านตอนที่รู้สึกไม่สบายท่านจะขุดดินมากินว่าเป็นยาภายหลงังลูกศิษย์ได้มาสอบถามหลวงปู่เดินหนนอีกครั้งว่าพระที่หลวงปู่เดินหนนบอกว่าชื่อสวงนั้นนะ่ะใช่รูปเดียวกันกับที่ผมไปพบหรือไม่หลวงปู่เดินหนนท่านตอบสั้นๆแค่ว่าใช่ หลวงปู่สูงรูปนี้หลวงปู่เดินหนกล่าวถึงไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นพระอระหันต์ปฏิสัมพิธายาณขั้นสูงสุดบรารมีธรรมสูงส่งแต่เป็นผู้ปฏิบัติตนแบบไร้รูปแบบถ้าหากว่าเราจะอธิบายกันแบบชาวบ้านก็จะเปรียบเสมือนกับเป็นทหารก็จะนับได้ว่าหลวงปู่สูงนั้นเป็นประเภททหารด้วยรบพิเศษคือจะต้องอําพรางตัว ไม่ให้ใครจับทางได้หรือว่ารู้ว่าเป็นใครอย่างไรความจริงแล้วหลวงปูส่สวงสื่อทางจิตคือสามารถที่จะพูดภาษาสัตว์ได้ทางจิตก็นับว่าท่านน่ะเก่งมากแต่ท่านไม่แสดงตัวชอบทำตัวเป็นบ้าเป็นใบ้เพียงเพื่อให้พ้นไปวันวันไม่อยากจะให้ใครมารบกวนท่านส่วนที่มีผู้สงสัยว่าถ้าหากว่าหลวงปูส่สวง ไม่อยากจะให้มีใครมารบกวนแล้วก็เป็นพระระดับสูงแล้วทำไมหลวงปู่สวงจึงไม่อยู่ในป่าลึกเพื่อหลีกเร่นจากผู้คนหลวงปู่เดินหนจึงอธิบายว่าเพราะหลวงปู่สวงท่านยังมีบาระรณีเศษกรรมบางประการติดอยู่หลวงปู่สวง จึงต้องกลับมาสงเคราะห์ผู้คนที่มีหนี้สินติดค้างกันหรือเคยมีคุณที่เคยเกื้อหนุนมาในอดีตให้หมดเสียก่อนเมื่อหมดแล้วหลวงปู่สวงจะจากไปหลวงปู่สวงจะย้ายไปเรื่อยจะเปลี่ยนภาพรักไปตามที่หลวงปู่สวงจะให้เป็น นี่เป็นคำพูดเพียงบางส่วนที่สืบถามจดจำคำกล่าวของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรที่ได้กล่าวถึงหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินดังนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าต่อไปนี้มีชื่อเรื่องว่าจีวรกับย่ามหนักจนรถบรรทุกแล่นไม่ออกเรื่องนี้เกิดจากว่ายายสอนเนี่ยชาวอำเภอขุนหารเมืองศรีสะเกดเคยถูกหวย จากเลขที่หลวงปูส่สวงได้เขียนเลขสามตัวใส่ข้างฝาตอนที่หลวงปู่แวะไปที่บ้านของยายสอนก็ทําทให้ยายสอนได้เงินจากเลขหลวงปู่อยู่โขเลยต่อมายายสอนก็อยากจะได้เลขอีกจึงได้เหมารถหกล้อไปหาหลวงปู่สูงที่บ้านละลมเป้าหมายก็คือว่าจะรับเอาหลวงปู่สูงไปพักที่บ้านเมื่อไปถึงเถียงนาของหลวงปู่ หลังจากที่กล่าวนิมนต์หลวงปู่แล้วหลวงปู่เฉยไม่แสดงอาการว่าอยากจะไปหรือไม่อยากไปจนยายสอนอดรนทนไม่ไหวยายสอนก็ถือวิสาสะช่วยย่ามแล้วก็ผ้าคลุมหลวงปู่สวงขึ้นเอาไปไว้บนรถหกลอ้อนึกในใจว่าถ้าเอาทำแบบนี้แล้วหลวงปู่สวงคงจะต้องยอมไปด้วยแน่แน แต่หลวงปู่สูงกลับนั่งเล่นนอนเล่นเฉยอยู่จวนเจียนที่จะมืดก็ยังไม่ลุกไปไหนแล้วเจ้าคนขับรถหกล้อก็เห็นว่ามันใกล้จะมืดค่ำแล้วก็เลยหันมาเร่งยายสอนให้กลับคุ้นหารกันเถอะจนยายสอนก็ยอมกลับคนขับรถจึงขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องรถหกลอ้อแต่ปรากฏว่า เมื่อเข้าเกียร์แล้วดูเหมือนว่ารถมันจะแล่นออกไปไม่ได้มันมีอาการเหมือนกับรถบรรทุกของหนักเกินกำหนดพอเร่งเครื่องเต็มที่เครื่องก่อนน็อกแล้วก็ดับไปเฉยๆเป็นเช่นนี้อยู่หลายครั้งจนทุกคนอ่อนใจคนขับก็จนปัญญาจนลงมาจากรถแล้วก็เดินเข้ามากราบหลวงปู่พร้อมกับบอกกับหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับผมอยากจะกลับบ้านแต่รถมันก็ออกไปไม่ได้เครื่องมันดับทุกทีผมกลัวว่ามันมจะมืดจะค่ำลูกเมียผมจะเป็นห่วงทำยังไงดีครับหลวงปู่หลวงปู่สูงได้ยินก็หัวเราะแล้วก็พูดว่ารถมันหนักยามกับพักลุ่มเอารงมาเสียรถมันก็วิ่งออกไปได้พอสิ้นเสียงที่หลวงปู่บอก ทั้งคนขับรถแล้วก็ยายสอนจึงนึกขึ้นมาได้ว่าต่างก็ลืมเรื่องย่ามกับผ้าคลุมของหลวงปู่ไปเสียสนิทเลยปรากฏว่าเมื่อเอาย่ามกับผ้าคลุมลงมาจากรถมาถวายคืนให้กับหลวงปู่เท่านั้นรถก็แล่นออกไปได้เป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเรื่องราวของหลวงปู่สูงในฟังและเข้าใจยาก แต่ง่ายที่สุดที่เข้าใจได้คือหลวงปู่สวงไม่ได้อยู่อย่างเราไม่ได้อยู่ด้วยเงื่อนไขอย่างที่เราเราท่านท่านอยู่หลวงปู่สวงคือสิ่งที่เหนือความเข้าใจของปุถุชนไปแล้ววันเวลาที่หลวงปู่สวงอยู่หรือไปไม่มีความจริงสําหรับเราละท่านด้วยว่าหลวงปู่สวงอยู่เหนือสมมุตินั่นเอง ดังนั้นการที่หลวงปูส่สวงจะมีกี่กายมีอายุยืนนานเท่าใดจึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้สุดวิสัยแห่งการอย่างรู้ของเราผู้เป็นปู่ทุชนทราบแต่ว่าตลอดเวลาที่หลวงปูส่สวงอยู่นั้นหลวงปู่ไม่สะสมไม่มีวัดอยู่มีอะไรหลวงปู่ก็แจกหมด หรือไม่ก็เผาทำลายทิ้งเป็นแบบอย่างของพระผู้ละโลกโดยแท้และถือว่าเป็นตํานานแห่งโลกอุดรที่ปรากฏเป็นรูปธรรมในปัจจุบันอิลิเมียอองสูงสัมปันโนอิติปิโสนโมพุเทเยียอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ